กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจเปรมสองแถวครับ มาวันนี้ก็พามาดูตู้เอ่อมิดโลสิบสองนิ้ว เป็นมิดโลครับ ตู้สิบสองนิ้ว มาดูใกล้ เอ๊ะมันเป็นไรเนาะ ทำสีแล้วหุ้มหนัง ทำสีแล้วหุ้มหนัง สีอ่ะ เอามาดูข้างหลังครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำสีอะไรอ่ะ
<laughs> ทำสีชมพูเลย ข้างหลัง อืม นี่ครับร้านอยู่ที่ร้านเครื่องเสียงก็ ช่างทำแต่ว่างานนี้จะเอาไปแข่งตู้ใบนี้ ใครที่มองหาเครื่องเสียงรถยนต์ก็สอบถามได้ อันนี้ อันนี้จะขึ้นหลังสองแถว ขึ้นหลังสองแถววางบันไดแล้วก็เอาไปแข่ง
ไปแข่ง demo เขาซะหน่อย
แข่งที่ไหน
ฮะ
แข่งที่ไหน
แข่งสนาม demo อ่ะ
อ๋อ
คือเอาเอาไป test ความถี่ก่อน
ครับ
ดูนะครับ
พี่โยทำอะไรวันนี้ ทำตู้นี่เหรอ
โตแผงประตูแล้วเนี่ย ป๋าก็บอกจะจะสรุปแล้วจะเสร็จไหมปีนี้เขาว่างั้น
ให้ดูก็ รองานเพิ่งขึ้นงานครับ งานยังไม่ งานกำลังขึ้นขึ้นเสร็จแล้วก็จะทำสีแล้วก็
เสร็จปีหน้าเหรอ
ทำสีแล้วก็ติดไฟ แล้วก็ใส่ดอก เสร็จปีหน้า <laughs>
สองสามเดือนเอง
งานนี้เป็นเป็นงานตัดตัด ซี เอ็นซีครับ
ไหนมาเนี่ย
เป็นงานตัด
จำ
ไม้
ฮะ
เป็นใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ตัด
อะไรนะเยี่ยมแจ๊
ในร้านก็กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตู้ใบนี้เรื่อยๆครับ
แม่เอามา
แล้วมาอัปเดตแล้วก็จะมาลองเทสเสียงให้ดูด้วย ว่าเสียงเป็นยังไง ได้ไหม ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็สวย เดี๋ยวพามาดูเครื่องตัด นี่ครับ ตอนนี้ครับเป็นแท่น แท่นตัด ซี ตัดไม้ แท่นตัดไม้ อันนี้ก็เป็น ลูกกลม อืม ใครที่มองหาอยากทำเครื่องเสียง เครื่องเสียงรถยนต์ หรือว่า
เป็นไงบ้างป๋าทำไปแล้วเป็นไงบ้าง ทำไปแล้วเป็นไงบ้าง ตั้งวาล์วใหม่แล้ว
ของก็วาง
ขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs> ตอนนี้มีติดงานรถอยู่ครับยังไม่ได้ขึ้นกันนี้ติดซ่อมรถอยู่พอทำรถเสร็จก็จะมาทำตู้ ตู้เดี๋ยวผมพามาดูรอบๆร้าน รอบๆร้านว่ามีอะไรบ้าง อืม มาดูรอบๆร้าน อืม อันนี้ทำอะไรพี่โจเครื่องเสียงเหรอ
ไหนครับ
ทำเครื่องเสียงเหรอ
นี่ไงขึ้นแผงเขาใหม่หุ้มผ้าเนี่ยของเก่ามันเป็นพลาสติกแตก
อ๋อ มันต้องมันต้องหุ้มหุ้มผ้าใช่ไหม อืม นี่ให้มาดูแผงซาวแผงซาวเอามากองไว้ หนักรถแล้วเอามากองไว้เนาะนี่ อันนี้ก็รอขึ้นครับมีงานตอนนี้มีงานรถวิ่งรถก็เลยไม่ขึ้น นี่กองไว้ <coughs> ใครที่มองหาอยากทำเครื่องเสียงก็สอบถามได้ครับเครื่องเสียงรถยนต์ ก็โทรมาสอบถามได้หรือทักมาหาผมก็ได้ครับมามามีงบเท่าไหร่ตั้งงบไว้เท่าไหร่อยากทำกันเท่าไหร่ก็แจ้งมา ตอนนี้ก็เป็นที่ตัดไม้ ตัดไม้ ตอนนี้ก็เป็นตู้นะครับตู้ไว้ขึ้นรางสองแถว เป็นตู้มิดโลขึ้นบันไดแล้วก็เอาไปแข่งครับ จะโชว์งานแข่งครับใบนี้ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะมารีวิวเรื่อยๆครับใบนี้รอรับฟังรอชม ว่าสวยแค่ไหนเสียงดังดีไหม ขอคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดติดตามช่องเปรมสองแถวด่วนครับ